กินกาแฟมาสามสี่แก้วแล้วทำไมวันนี้ไม่หายง่วงสักทีเนี่ย
ระวังนะครับ กาแฟที่กินอยู่อาจจะเป็นกาแฟปลอมก็ได้ครับตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยกองหนึ่งปสนะครับได้มีการทลายโรงงานผลิตกาแฟปลอมนะครับโดยมีการสวมแบรนด์ของยี่ห้อ Nescafe ครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการสังเกตนะครับระหว่างกาแฟปรุงสำเร็จของยี่ห้อ Nescafe ว่าสินค้าจริงกับสินค้าปลอมแตกต่างกันไงเราไปดูกันครับสำหรับสินค้าจริงนะครับเราจะเห็นสังเกตได้ชัดเลยว่าสีของแพคเกจจิ้งนะครับจะมีความเข้มกว่าของปลอมอย่างชัดเจนครับ อันดับที่สองนะครับดูไปที่แพคเกจจิ้งครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวอักษรเนี่ยไม่มีความคมชัดเท่าของจริงครับอันนี้จะเป็นของปลอมนะครับของจริงจะคมชัดกว่าอย่างชัดเจนครับ ข้อที่สามนะครับสำคัญที่สุดเลยจะเป็นความเนี้ยบของแพคเกจจิ้งครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับฉีกที่นี่ปกติแล้วจะอยู่บริเวณนี้ก็ขึ้นมานี่เลยครับ และตัวอักษรนะครับบางทีก็มีแพ็คเบี้ยวบ้างไม่เบี้ยวบ้างนะครับของจริงจะมีความเนี้ยบกว่าเยอะเลยครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมซื้อกับร้านค้าที่มีความน่าเชื่อถือครับจะได้ไม่ต้องซื้อของปลอมแบบนี้ หากใครพบการกระทำความผิดในลักษณะแบบนี้นะครับสามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่ตำรวจสอบสวนกลาง CIB ครับ